สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปและเสียงวรรณยุกต์ และการผันวรรณยุกต์กันนะคะ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
เรามาทบทวนไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะ หนึ่ง อักษรสูงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดนะคะ มีสิบเอ็ดตัว ต่อไปอักษรกลางนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ มีอยู่เก้าตัว ต่อไปอักษรต่ำนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทคือต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ ต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีสิบตัว ต่อไปเป็นต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ มีสิบสี่ตัว เรามาทบทวนการผันวรรณยุกต์กันนะคะ ทบทวนวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูป และมีห้าเสียงนะคะ สี่รูปคือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ส่วนห้าเสียงคือมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ
เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับ อักษรกลางผันได้ครบทั้งห้าเสียงครับ คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา คำว่า กา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา ต่อไปอักษรสูงนั้นผันได้สามเสียง คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เช่น คำว่า ขา ผันได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ อักษรต่ำผันได้สามเสียงนะครับ คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ยา ผันได้เป็น ยา ย่า ยา จากตัวอย่างจะเห็นว่า คำว่าย่า เป็นอักษรต่ำ ผันด้วยวรรณยุกต์เอก ดังนั้นจะออกเสียงโท ส่วนคำว่า ยา เป็นอักษรต่ำ ผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี
เรามาทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์อีกรอบนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาผันได้สามเสียงคือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ เช่น ข่า ค่า ขา ผี พี่ ผี เสื่อ เสื้อ เสือ หอย ห้อย หอย ผึ่ง ผึ้ง ผึง ผ่า ผ้า ผา ไข่ ไข้ ไข สู่ สู้ สู ไผ่ ไพ่ ไผ ถั่ว ทั่ว ถัว นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่าอักษรสูงพื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวา ฉะนั้นคำที่อยู่ เสียงจัตวาจะไม่มีวรรณยุกต์กำกับนะคะ ส่วนเสียงเอกและเสียงโทวรรณยุกต์จะกำกับตรงกับเสียงนะคะ ต่อไปคือการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ อักษรกลางนะคะ ผันได้ครบทั้งห้าเสียงนะคะ ซึ่งเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนะคะ เช่น ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า โก โก่ โก้ โก๊ โก๋ เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า ปู ปู่ ปู้ ปู๊ ปู๋ แจ แจ่ แจ้ แจ๊ แจ๋ เปา เป่า เป้า เป๊า เป๋า ตี ตี่ ตี้ ติ๊ ตี๋ เป เป่ เป้ เป๊ เป๋ เบีย เบี่ย เบี้ย เบี๊ย เบี๋ย ส่วนอักษรกลางนะคะ ผันได้ครบทั้งห้าเสียงนะคะ เสียงสามัญจะไม่มีวรรณยุกต์กำกับนะคะ ส่วนเสียงเอก เสียงโท และเสียงตรี เสียงจัตวาจะกำกับด้วยวรรณยุกต์ที่ตรงเสียงนะคะ ต่อไปเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำผันได้สามเสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรีนะคะ เช่น พอ พ่อ พอ คู คู่ คู ทอ ท่อ ทอ มา ม่า มา ฟา ฟ่า ฟ้า ชี ชี่ ชี้ นา น่า นา อักษรต่ำนะคะ พื้นเสียงคือเสียงสามัญ ผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี เสียงโทกำกับด้วยไม้เอกนะคะ เสียงตรีกำกับด้วยไม้โท เช่นคำว่าหน้า ไม้เอกแต่ออกเสียงโท และน้า กำกับด้วยไม้โทแต่ออกเสียงตรีนะคะ อักษรต่ำจะยากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนทำความเข้าใจนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ